เฮ้ วันนี้นะคะพี่แป้งจะมาเล่นด่าน Tower Fruit หรือ Tower ผลไม้นั่นเองอุ้ยบอกเลยว่าสูงมาก ผลไม้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะสูงมากจริงๆโอ้ถ้าตกลงมานี่ขาหักแน่เลยอะโอ้ยสูงขนาดนี้โธ่ เธอชอบผลไม้อะไรอะเราชอบสตรอเบอรี่ เธอล่ะ อ้าว ไม่ตอบเราเลยเหรอ มาถามอะเสียใจอะแต่คลิปเนี้ยพี่แป้งมีกระซิบเพราะคลิปเนี้ยมีแจก Robux รอติดตามดูเลยว่าแจก Robux ยังไง บอกเลย ต้องดูให้จบคลิปเท่านั้นนะถึงจะรู้ว่าแจก Robux ยังไง เราไปเริ่มกระโดดกันเลยดูสีสันสวยงามจริงๆ เราชอบสีชมพู ก็เลยชื่อแป้งชมไง <laughs> อุ๊ย เราห้ามเหยียบตรงกลางใช่ไหม ไปเร็ว ไปกระโดดฮึบฮึบอู้สตรอเบอรี่น่ารักมาก มีใครชอบกินสตรอเบอรี่เหมือนพี่แป้งไหม เปรี้ยวๆหวานๆ พี่แป้งชอบ <laughs> โอ๊ย โดดโดดโดด ไปเลย อุ้ยอุ้ยโอ้ต้องเริ่มต้นใหม่เลยเหรอโอ้เราเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ย แล้วสมมุติถ้าเราขึ้นไปสูงมากๆ แล้วเรากระโดดพลาดอย่างเงี้ย ลงมากระโดดใหม่แล้วเมื่อไหร่เราจะจบวะเนี่ยวันเนี้ย โอ๊ยแก ด่านปราบเซียนปะเนี่ยอ้าวกระโดดใหม่ ฮึบ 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 ไปไปไปสตรอเบอรี่ มาเลย ไป อืออย่าโทษอย่าพลาดนะ ไป ยาวๆคราวนี้พี่แป้งบอกเลยว่าพี่แป้งจะไม่พลาดแล้วโอ้ยเฮ้ยลุ้นนะเนี่ย ถ้าตกลงมาแล้วเริ่มใหม่อ่ะ โอ้ย เอาวะ ไปเร็ว มีใครเล่นด่านนี้เราบ้างทุกคน ยังไงก็พิมพ์มาบอกพี่แป้งด้วยนะ พี่แป้งอยากรู้ว่ามีใครแบบเล่นด่านนี้เราบ้าง ยาวๆบอกเลย จะไม่พลาดแล้ว เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนี่ เอาเราผ่านสีชมพูหรือยัง ยังอีกเหรอ โอ้โห ไปเลยยาวๆ ยาวๆ ปึ๊บอุ้ยสีมันแสบตาอยู่เนี่ย โอ้โห มันแอบกระโดดยากอ้าว ฮึบ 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 ไป อุ๊ย จุบจุบสีแดง น่ากินอ่ะ ต้องเป็นจุบจุบรสสตรอเบอรี่แน่เลย แต่ว่าถ้าน้องๆกินน้องๆต้องแปรงฟันด้วยนะ ไม่งั้นฟันผุนะ บอกเลย ไป ฮึบ โอ้โห กระโดดแบบนี้ เมื่อไหร่ฉันจะถึง โอ้ย เราผ่านสีนั้นมาแล้วใช่ไหม เราไปสีชมพูอ่อนต่อค่ะ ไป อันนี้มันเหมือนลูกกอล์ฟเลยเนาะ ดูสิ ลูกกอล์ฟ น่ารักโอ้ย ต่อไปเราจะเป็นสีเขียวแล้ว สีเขียวเราจะเจอผลไม้อะไร โอ้ยสับปะรดนั่นเอง อุ้ย เดี๋ยวนะ สูงอยู่นะเนี่ย อุ้ย อุ้ย อึ๊บ สีเขียว สีเขียวหรือสีเหลืองวะ สีเขียวดิ หรือสีเหลืองวะ แต่พี่แป้งมองเป็นสีเขียวนะ สับปะรด มีลายตา แต่กินแล้วมันก็จะแสบลิ้นหน่อยๆเนาะ โอ้โห สะท้อนแสงมาเลยอุ้ยคนข้างหลังอย่ากดดันอย่ากดดันอย่าเดินติดหลังแบบนี้กดดันเออมันโดนนัดสับปะรดเหรอทำไมมันมีรูตรงกลางฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังอย่ากดดันอย่ากดดันอย่ากดดันอย่างนี้เออโอ้ดีนะไม่ตกลงไปข้างล่างถ้าพี่แป้งตกไปข้างล่างนี่แย่เลยบอกเลยปราบเซียนชัดๆโอ้ยมีน้องๆคนไหนเล่นแบบรอบเดียวผ่านไหมอะแบบผ่านเลยไม่ตกลงไปสักรอบเลยอะไรอย่างเงี้ยมาอวดให้ฟังหน่อยโอ้โหแล้วสามเหลี่ยมไปยังไงวะเนี่ยโอ้ยปึ๊บโอ้ยโอ้ยกระโดดแบบมั่นใจกระโดดแบบมั่นใจกระโดดกระโดดค่ะเฮ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบมองไม่เห็นสีนั้นโอ้โหข้างหน้าเป็นสีชมพูอีกแล้วเหรอเดี๋ยวแล้วสีชมพูมันจะเป็นผลไม้อะไรอะคราวเนี้ยอ๋อเป็นลูกพีชแล้วต้องผ่านลูกกอล์ฟสีชมพูก่อนนุ้ยน่ารักอะอุ้ยนี่ลูกพีชอันน่ารักจังเลยแต่ทำไมรูปร่างลูกพีชมันเหมือนเหมือนตูดอะ <laughs> เด็กตูดเด็กปะ <laughs> น่ารักเนอะลูกพีชอะโอ้ยดูข้างล่างดิสูงมากดูข้างบนเดี๋ยวโอ้โหหนทางยาวไกลแต่ไม่เป็นไรสู้ต่อกระโดดเลยจ้าไปฮึบฮึบฮึบโอ้โหมันตอดเลือดฉันอีกแล้วโอ้โหมันตอดเลือดมันตอดเลือดดีนะมันไม่ตายเลยอะแต่แบบมันมันเหมือนแบบมันทำให้เรากระโดดยากอะทุกคนอันนี้กระโดดได้ใช่ไหมไม่ได้ก็ต้องได้แล้วแหละโอ้โหแล้วดูเจอเนี้ยโอ้ยเจอตอนโกโกวาก็รู้สึกแบบยากแล้วว่ามาเจอนี้อีกอะหูถ้าล่วงลงไปทำไงอะเอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวใจจะวายตูดเด็กติดติดกำแพงดูสิแกมันไม่เหมือนตูดเด็กยังไงดูไปปึ๊บกระโดดมั่นใจมีคนขวางทางค่ะหลบทางค่ะไปอุ้ยข้างหน้าเป็นสีม่วงแล้วดูสิอันนี้มันคืออะไรอ่ะมันคือน้ำอะไรอ่ะสีม่วงอ่ะน้ำเผือกจะบ้าละ <laughs> คิดได้ไงวะน้ำเผือกบลูเบอร์รี่ปานอุ้ยโอ้ยเกือบตกเหือไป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 โอ้ขอบแก้วไปเลยค่ะยืนขอบแก้วเจอลูกกอล์ฟม่วงอีกแล้วปึ๊บเฮ้ยโอ้บอกเลยกรุบกรุบอันเนี้ยขนมกรุบขนมกรุบไปอุ้ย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 ข้างหน้าเป็นองุ่นทุกคนโอ้มันคือน้ำองุ่นเว้ยทุกคนมันไม่ใช่น้ำบลูเบอร์รี่ขอโทษพี่แป้งไม่รู้ไงโอ้ยอุ้ยมันสับขาไวไปหน่อยน่ะทุกคนฮึบฮึบฮึบโอ้โหยมันมาตัดเลือดฉันอีกแล้วแบบเนี้ยฮึบฮึบอุ้ยเราไปเป็นสีอะไรแล้วอู้เป็นแตงโมข้างหน้าอุ้ยแตงโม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 ลูกโตใหญ่ๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยแต่ว่านี่มันสุดแล้วเหรอบ้าเกมันจะสุดแล้วเหรอใช่เหรออุ้ยฮึบฮึบฮึบโอ้โหบอกเลยชิวๆเดี๋ยวแกมันไม่สุดว่ะเฮ้ยมันมีไปข้างหน้าอีกอะไรอะฮึบอุ้ยอย่างน้อยเราก็ผ่านมาแล้วโอ้โหดูข้างล่างดิอ๋อนี่ต่อไปเป็น section ที่สองสถานีต่อไปหัวลำโพงอ๋อไม่ใช่ <laughs> โอ้ยมันเป็น section สองอุ้ยอันนี้มันไม่ใช่ผลไม้แล้วทุกคน มันเป็นขนม เป็นไอตรงไอติมว่ะซานไปเราต้องเข้าไปดูว่าไอตรงไอติมเรามันเป็นยังไง อย่ารีบกดออกนะ เดี๋ยวไม่รู้กติกานะว่าคลิปนี้มีแจก Robux แต่แจก Robux ยังไงอะ รอติดตามเลย กว่าจะขึ้นมาได้มันแทบตายอยู่นะ ไปกระโดด อุ้ยนั่นมันคือไอติมอะไรอะ ไอติมวานิลาหรือเปล่า หรือไอติมกะทิ ไม่ใช่มั้ง ไอติมวานิลาแหละ อ่าวานิลาก็ได้ ไอติมแบบรสนม มีแบบเชอร์รี่แปะอยู่ข้างบนอะไรอย่างนี้ กระโดดไปเลยค่ะ ไปแบบรัวๆอะไรวะเนี่ย อุ้ยสีนี้ดูยาก อุ้ยโคนไอติมจะติดหัวฉันแล้ว อุ้ยอันนี้มีน้องกระต่ายรออยู่ด้วยหวัดดีกระต่ายหวัดดีจ้า ไม่กินแครอทเหรอ เพราะเอาแครอทมาฝาก ไม่มีอะแครอท ฮึบฮึบกระโดดเหมือนเซียนเหมือนเรียนมา โอ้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 โหเกือบโดนโอ้เกือบโดนเท้า โอ้โห โอ้ย ฮึบฮึบอุ้ยอันนี้สิคือสตรอเบอรี่ที่แท้ทรูทำไมสีเหมือนเผือก อันนี้ดูง่ายอยู่นะ อันนี้ดูง่าย อันนี้ดู อ้าว แล้วข้างหน้าคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทำไมมันใสอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปต่อยังไงอ่ะ เฮ้ย มันมีใสๆอยู่ อะไรอ่ะ แล้วมันไปยังไงอ่ะ ใสๆอ่ะ เอ้า อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> คือเดินไปเลยเนี่ยนะ อุ้ย ข้างหน้ามีบิงซูด้วยอ่ะแน่จินตนาการแบบหิวมาก ข้างหน้าคือบิงซู แต่จริงๆเปล่า คือขนมครก กระโดดต่อ ไม่รอแล้วนะ ไปค่ะ ข้างหน้าคืออะไรอ่ะ ดูข้างล่างดิ เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วว่ะประหนึ่งแบบตึกใบหยกแกดูสิ สูงมาก อันนี้คือไอติมกะทิไผ่ทองที่แท้ทรูอันเนี้ย จริงๆ ไผ่ทองมาแล้วจ้าไผ่ทองอุ้ยพูดแล้วก็อยากกินเนาะราดช็อกโกแลตเยอะๆอุ้ยอุ้ยอย่าโดดแรง อย่าโดดแรง อย่าโดดแรง อุ้ยไอติมช็อกโกแลตอู้น่ากิน ไอติมช็อกโกแลต มาแล้วจ้า มาแล้วอุ้ยแล้วถ้าพี่แป้งตกตรงนี้นะ คือพี่แป้งต้องเริ่มใหม่เลยอ่ะ section สองอ่ะ ตาย โอ้ยมาเจอนี่อีกแล้วว่ะ มันปราบเซียนฉันอยู่นะฮึบฮึบเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอทำใจก่อน ฮึบ โอ้ย เกือบ โอ้ย ฮึบ โอ้ย น่าชน เอาใหม่ เอาใหม่ เฮือ ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ย โอ้ย จะอันสุดท้าย อันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้ว เฮ้เฮือ เกือบ เฮ้ย โอ้ย ไม่ให้พัก ไม่ให้ผ่อน ไม่ให้พัก ไม่ให้ผ่อนเลย ไปจ้ากระโดดต่อไป ต่อไปเลย ฮึบ ฮึบ อ้าว ซ้ายหรือขวา เออ แอะแอะอุ้ย เกือบตาย อุ้ย ดูเลือดพี่ดิ โอ้โห เดี๋ยว เมื่อกี้ไปซ้ายไม่ได้ เอาขวา ขวา ขวายาวเลยเหรอ ว้าย เกือบตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จำได้ ขวา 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 แล้วก็ซ้าย เฮือ อ่ะ เอาไงดีวะ ซ้ายต่อ ว้าย โอ้ย เกือบตาย อุ้ย ขวา ขวา หูย กว่าพี่แป้งจะปีนขึ้นมาได้ โอ้ย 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 อันนี้ใส่ มี section สามต่ออีกเนี่ย โอ้โห แก ทำร้ายกันเกินไปแล้ว อุ้ยอันนี้อะไรอะ Blackpink in the area เหรอ อุ้ย น่ารักนะหูเมื่อกี้แล้วพี่แป้งคือแบบ มันแบบเลือดหมดแล้วพี่แป้งก็ตกแบบไปเริ่มต้นใหม่แล้วกว่าพี่จะขึ้นมาได้อะแก โอ้ย section สามอุ้ย ดูสีแบบพาสเทลน่ารักแบบขนมสายไหมปุกปุยว่าสั้น ไปเร็ว ขึ้นไปจ้ะ โห มี section สามเดี๋ยวมันจะมีสี่ห้าหกไหมเนี่ยแก โอ้ยบอกเลยนี่กล้วยกล้วยกล้วยอุ้ยฉันล้อเล่นฉันล้อเล่น ขอให้ข้างบนอย่ามีกำแพงแบบกำแพงใสๆแบบเมื่อกี้อีก มันหลอกดาวค่ะคุณขา มันหลอกดาวฉัน ไปไปอุ้ยอันนี้ง่ายๆกรุบกรุบโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย หัวใจหัวใจพี่จะวายตอนเนี้ย ไม่ได้ฉันถึง section สามแล้วฉันจะไม่ตกลงไปอีก ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยอุ้ยทำไมมันอันเล็กจังวะเฮ้ย โอ้ยใกล้ถึงแล้วแกใกล้ถึงแล้วอย่าลักไก่อย่าลักไก่ขึ้นไปก่อนโอ้โถ โอ้ยอันนี้มันตูดเด็กที่แท้ทรู แกดูดิ มันเหมือนตูดเด็กอ่ะนู่นนี่น่ารักชะมูเลยอ่ะมันเป็นสายใหม่ไม่ได้แล้วพี่คิดดีไม่ได้เลยเฮ้ยอันนี้บันไดไปไหนอ่ะเฮ้ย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 บันไดไปไหน ฮะนี่ถึงแล้วเหรอ โอ้ นี่ฉันถึงแล้วเหรอ ไม่มีสีแล้วใช่ไหม ถึงแล้ว ในที่สุดโอ้ my god ถึงแล้วดีใจจังเลยโห บอกเลยดูกันมาจบคลิปแล้วคลิปนี้มีแจก Robux ยังไงไปดูกติกาเลยแต่ก่อนไปดูกติกาฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ให้พี่แป้งและกด subscribe ฝากติดตามให้พี่แป้งด้วยนะคะอยากให้พี่แป้งเล่นด่านไหนอีกอยากให้แจก Robux อีกคอมเมนต์มาเลยแจก Robux สองใบมูลค่ารวม หนึ่งพันหกร้อย Robux กติกามีดังนี้กดติดตามแฟนเพจแป้งชมทีวีกดไลค์แชร์คลิป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนน้องๆคนไหนที่ทำครบและคอมเมนต์มาจะมีเกณฑ์ตัดสินดังนี้ผู้ที่มีคนกดไลค์คอมเมนต์เยอะที่สุดรับไปเลย